รวมบัญชีเงินฝากดอกเบี้ยสูงจากหลากหลายสถาบันทางการเงินนะครับ อัตราดอกเบี้ยตั้งแต่ 2.5% ไปจนถึงอัตราดอกเบี้ยนะครับแบบ step up สูงสุด 25% แล้วก็แถมให้ด้วยกับสลากออมทรัพย์ธกส.ชุดมังกรหยกนะครับ ที่ฝาก 100 บาทลุ้น 10 ล้านบาท ซึ่งจะเปิดจัดจำหน่ายในวันที่ 17 พฤษภาคมก็คือวันนี้นะครับ เป็นวันแรกในการเปิดจัดจำหน่าย ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ธนาคารกรุงศรีอยุธยานะครับ ออกแคมเปญประจำเดือนพฤษภาคม 2568 กับเงินฝากประจำปลอดภาษี 24 เดือนนะครับ ฝากเท่ากันทุกเดือนรับดอกเบี้ยสูงถึง 2.5% ต่อปีนะครับ และรับฟรีนะ บัตร Starbucks e-คูปองมูลค่า 200 บาทนะครับ ในช่วงแคมเปญนะครับ ก็คือฝากได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง 30 มิถุนายน 2568 ฝากเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละ 500 บาทนะครับ เท่ากันทุกๆเดือนเป็นระยะเวลา 24 เดือนเท่านั้น เดี๋ยวเราไปดูแคมเปญนะครับ ข้อดีคือเงินฝากประจำปลอดภาษีนะครับ ดอกเบี้ยสูงสุดถึงนะครับ 2.5% นะปัจจุบันนะครับ แล้วก็ฝากขั้นต่ำเพียง 500 บาท สะดวกตั้งโอนอัตโนมัติผ่านกรุงศรีแอปนะครับ เป็นการปลูกฝังวินัยทางการออม ฝากได้ตั้งแต่วันนี้นะครับสำหรับผู้ที่เปิดบัญชีตั้งแต่วันนี้จนถึง 30 มิถุนายน 2568 รับไปเลย Starbucks e-คูปองนะครับ แล้วก็สามารถตั้งโอนเงินอัตโนมัติล่วงหน้าผ่านกรุงศรีแอป และตัดบัญชีสำเร็จได้นะครับ รายละเอียดแคมเปญบัญชีเงินฝากประจำปลอดภาษีนะครับ 24 เดือนให้อัตราดอกเบี้ย 2.5% ต่อปีนะครับ ฝากง่ายๆเดือนละ 1 ครั้ง ระยะเวลาการฝากมีเลือก 2 แบบก็คือฝาก 24 เดือนนะครับ รับอัตราดอกเบี้ยไปเลยนะครับ 2.5% ต่อปีนะครับ แล้วก็ ฝากนะครับ 36 เดือนรับอัตราดอกเบี้ย 2.25% ต่อปีนะครับสำหรับบุคคลธรรมดา เริ่มต้นฝากเดือนละ 500 บาท สูงสุดนะครับสำหรับ 24 เดือนฝากสูงสุดได้ไม่เกิน 25,000 บาท แล้วก็ 36 เดือนฝากสูงสุดได้ไม่เกิน 16,000 บาท ดอกเบี้ยไม่เสียภาษี เพิ่มความสะดวกสบายในการฝากเงินด้วยการตั้งโอนเงินล่วงหน้าผ่านกรุงศรีแอป หรือบริการโอนเงินระหว่างบัญชีเงินฝากนะครับ ผ่อนผันการฝากได้ไม่เกิน 2 งวดตลอดระยะเวลาการฝากสำหรับอัตราดอกเบี้ยนะครับ 24 เดือน 2.5% นะครับ 36 เดือน 2.25% อัตราดอกเบี้ยเงินฝากปลอดภาษี 24 เดือนเท่ากับเงินฝากประจำ 24 เดือนบวกกับอีก 0.8% นั่นเองนะครับ ส่วน 36 เดือนนะครับ เท่ากับบวกอีก 0.5% ต่อปีนั่นเองนะครับ ธนาคารออมสินนะครับออกแคมเปญเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 99 วัน ให้อัตราดอกเบี้ยแบบ step up สูงสุดที่ 25% นะครับจากธนาคารออมสินโดยอัตราดอกเบี้ยนะครับนี้นะแคมเปญนี้จัดขึ้นภายในงาน Money Expo ครั้งที่ 25 กรุงเทพนะครับที่ Impact เมืองทองธานี Challenger 2-3 นะครับวันจัดวันที่ 15 ถึง 18 พฤษภาคม 2568 นะครับเท่านั้นนะจัด 4 วันเท่านั้นนะครับ 15 16 17 18 นะครับ เป็นมหกรรมการเงินกรุงเทพนะครับสามารถที่จะไปรับบัตรคิวได้นะครับแล้วก็ไปที่บูธธนาคาร โดยแคมเปญเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษนะครับ 99 วันให้อัตราดอกเบี้ยแบบ step up ดอกเบี้ยเฉลี่ย 3% นะครับทั้งโครงการหรือเทียบเท่าเงินฝากประจำ 3.52% ต่อปีวันที่ 1 ถึง 49 อัตราดอกเบี้ย 1% วันที่ 93 ถึง 90วันที่ 50 ถึง 92 อัตราดอกเบี้ย 1.7% วันที่ 93 ถึง 99 อัตราดอกเบี้ย 25% เลยทีเดียวนะครับซึ่งสามารถที่จะรับนะครับคิวรับสิทธิ์ภายในงานได้โดยวันที่ 15 พฤษภาคม 2568 จำนวน 200 สิทธิ์นะครับสถานที่คือห้องนะครับจูปิเตอร์ 8 ถึง 10 นะครับเวลาลงทะเบียน 12:14 น.นะครับส่วนวันที่ 16 พฤษภาคม 2568 นะครับรับจำนวน 200 สิทธิ์เช่นเดียวกันนะครับที่บริเวณนะครับ คาเฟ่นะ 10 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาวันที่ 17 พฤษภาคม 2568 200 สิทธิ์นะครับ ที่คาเฟ่เช่นเดียวกัน 10 ถึง 12 ธันวาคม10 ถึง 12 นาฬิกาแล้วก็วันที่ 18 นะครับวันสุดท้าย 200 สิทธิ์ วันที่ 10 ถึง 12 นะครับหรือจนกว่าจะเต็มจำนวนสิทธิ์จำกัดสิทธิ์ภายในงาน 1 คนต่อ 1 สิทธิ์ตลอดงานนะครับโดยใช้บัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงในการจองสิทธิ์นะครับ เมื่อจองสิทธิ์แล้วนะครับสามารถเปิดบัญชีได้ภายในงานหรือจะมาเปิดนะครับที่ธนาคารของออมสินนะครับได้นะมันมีช่วงระยะเวลาในการเปิดอยู่ก็คือวันที่ 15 พฤษภาคมถึง 24 พฤษภาคม 2568 บางคนแบบคนเยอะขี้เกียจรอนะครับก็ไปรับสิทธิ์มาก่อนนะแล้วค่อยมาเปิดบัญชีนะครับที่ธนาคารออมสินสาขาอื่นๆเปิดบัญชีขั้นต่ำ 10,000 บาทฝากสูงสุดไม่เกิน 500,000 บาทต่อรายนะครับแล้วก็ต้องมีใบจองสิทธิ์ภายในงาน Money Expo กรุงเทพครั้งที่ 25 ด้วยนะครับเงื่อนไขอัตราดอกเบี้ยเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดไว้ หากเปิดบัญชีภายในงานนะครับมันก็มีข้อดีก็คือเปิดบัญชีภายในงานรับกระปุกออมสิน GHB Green Power รับไปเลยสามารถโทรสอบถามเพิ่มเติม 1115 นะครับ เพื่อติดตามข้อมูลจำนวนผู้รอคิว เพราะคนรอคิวเยอะ คนอยากได้แคมเปญเด็ดนะครับ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะครับ ออกสลากออมทรัพย์ธกส.ชุดมังกรหยกนะครับ ฝาก 100 บาท ลุ้น 10 ล้านบาททุกเดือนนะครับ ฝากครบ 2 ปีรับอัตราดอกเบี้ย 0.2% ต่อปีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกัน ตัวสลากออมทรัพย์ธกส.ชุดมังกรหยกนะครับ เปิดฝากนะครับ ตั้งแต่วันที่ 17 พฤษภาคม 2568 ที่ธนาคารธกส.ทุกสาขาทั่วประเทศ หน่วยละ 100 บาทฝาก 2 ปี รับดอกเบี้ย 0.2% ต่อปี รางวัลพิเศษรางวัลละ 1 ล้านบาท รวมสูงสุด 16 ล้านบาท ห้ามพลาดเด็ดขาด และมีรางวัลอื่นๆอีกมากมาย เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกัน ฝากกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วย สลากออมทรัพย์ธกส.ชุดมังกรหยกนะครับ ผู้มีสิทธิ์ฝากบุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่ 7 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป มีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทย กลุ่มนิติบุคคลส่วนราชการที่มีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทยทุกประเภท การรับฝากนะครับ รับฝากหน่วยละ 100 บาท ผ่านแอปพลิเคชัน BAAC Mobile หรือเคาน์เตอร์ธนาคาร ตั้งแต่วันที่ 17 พฤษภาคม 2568 เป็นต้นไป อายุการรับฝาก 2 ปี ครบกำหนดแบบวันชนวันนับตั้งแต่วันที่ฝาก อัตราดอกเบี้ยและเงื่อนไขในการจ่ายอัตราดอกเบี้ย ผู้ที่ฝากถึงวันครบกำหนดระยะเวลาการฝาก 2 ปี จะได้รับอัตราดอกเบี้ย หน่วยละ 0.4 บาทนะครับ คิดเป็นอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 0.2 ต่อปี โดยธนาคารธกส.จะทำการโอนเงินต้นและดอกเบี้ยเข้าบัญชีออมทรัพย์คู่โอนของลูกค้าให้อัตโนมัติ ผู้ฝากไม่ครบ 3 เดือน ธนาคารจะคิดค่าธรรมเนียมการถอนจากมูลค่าสลาก 2 บาทต่อหน่วย ถอนคืนได้ 98 บาทต่อหน่วย ผู้ที่ถอนคืนก่อนครบกำหนดจะไม่ได้รับอัตราดอกเบี้ย จำนวนรางวัลและเงินรางวัลต่อครั้งนะครับ ประกอบไปด้วยเงินรางวัลต่องวดมีจำนวนสูงสุดรวมนะครับ 2,101,402 รางวัล เป็นเงินรางวัลสูงสุดนะครับ 96,990,000 บาท โดยประกอบไปด้วยรางวัลที่ 1 เสี่ยงหมวดจำนวน 1 รางวัล รางวัลละ 10 ล้านบาท รางวัลที่ 1 ต่างหมวดจำนวน 99 รางวัล รางวัลละ 10,000 บาท รางวัลที่ 2 หมุน 3 ครั้งนะครับจำนวนรางวัล จำนวน 300 รางวัล รางวัลละ 5,000 บาท รางวัลที่ 3 หมุน 10 ครั้ง จำนวน 1,000 รางวัล รางวัลละ 2,500 บาท รางวัลเลขท้าย 4 ตัวหมุน 1 ครั้งจำนวน 100,000 รางวัล รางวัลละ 600 บาท รางวัลเลขท้าย 3 ตัวหมุน 2 ครั้ง จำนวน 2 ล้านนะครับรางวัล รางวัลละ 10 รางวัลละ 10 บาท รางวัลพิเศษเสี่ยงหมวดมี มี 16 รางวัลด้วยกัน รางวัลละ 1 ล้านบาทนะครับ โดยจะจับ นะครับครั้งละ 2 รางวัลนะครับ รางวัลละ 1 ล้านบาท โดยจับในปี 2568 ในเดือนมิถุนายน กันยายน และธันวาคม ปี 2569 เดือนมีนาคม มิถุนายน กันยายน ธันวาคม และปี 2570 ในเดือนมีนาคมนะครับนะรางวัลพิเศษห้ามพลาดเด็ดขาดนะ เพราะนั้นใคร นะครับสนใจอยากจะฝากนะครับ อยากจะฝากจะออมในรูปแบบของสลากออมทรัพย์ธกส.ก็ห้ามพลาด ธนาคารกรุงศรีอยุธยานะครับ ออกแคมเปญประจำเดือนพฤษภาคม 2568 กับแคมเปญบัญชีเงินฝากพิเศษสกุลเงิน USD นะครับ ลงทุนในช่วงเรทดีระยะสั้นดอกเบี้ยสูงนะครับ เงินฝากประจำพิเศษมีเลือก 2 แบบ 3 เดือนอัตราดอกเบี้ยสูงถึง 4.3% ต่อปี ฝาก 6 เดือนอัตราดอกเบี้ยสูงถึง 4.2% ต่อปี เปิดบัญชีได้แล้วที่ธนาคารกรุงศรีอยุธยา 50 สาขาที่ร่วมรายการนะครับ แคมเปญบัญชีเงินฝากประจำพิเศษสกุลเงิน USD อัตราดอกเบี้ยสูงนะครับ มีให้เลือก 2 แบบฝาก 3 เดือนอัตราดอกเบี้ย 4.3% ฝาก 6 เดือนอัตราดอกเบี้ย 4.2% ธนาคารจะมีให้บริการเฉพาะ 50 สาขาที่เข้าร่วมรายการตามที่ธนาคารกำหนดไว้นะครับ มีระยะเวลาการฝากตั้งแต่วันที่ 26 กันยายน 2567 ถึง 31 พฤษภาคม 2568 โดยภายใต้เงื่อนไขบุคคลธรรมดาและเปิดบัญชีได้เฉพาะสกุลเงิน USD เท่านั้น จำนวนเงินฝากในการเปิดบัญชีครั้งแรกและครั้งถัดไปขั้นต่ำ 30,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อครั้ง เมื่อฝากครบกำหนดนะครับ ธนาคารจะโอนดอกเบี้ยหลังหักภาษีณที่จ่ายเข้าบัญชีเงินฝากประจำดังกล่าวข้างต้น เมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝากถ้าไม่มีการถอนเงินหรือมีคำสั่งอย่างอื่น ก็ให้ถือตกลงต่ออายุการฝากและมีอายุการฝากเท่ากับระยะเวลาการฝากเดิมโดยมีเงื่อนไขการฝากเงินและอัตราดอกเบี้ยตามประกาศของธนาคารที่ใช้บังคับอยู่ณวันที่ต่ออายุการฝาก กรณีถอนเงินก่อนครบกำหนดต้องถอนทั้งจำนวนของแต่ละยอดการฝากดังต่อไปนี้ 1. หากเป็นการถอนเงินที่ได้ฝากไว้ไม่เกิน 1 เดือน นับตั้งแต่วันที่ฝากธนาคารจะไม่จ่ายอัตราดอกเบี้ยและผู้ฝากเงินจะได้รับเงินต้นคืนเท่านั้น หากเป็นการถอนเงินฝากที่ได้ฝากไว้ตั้งแต่ 1 เดือนขึ้นไป นับจากวันที่ฝาก ธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยโดยคำนวณในอัตราดอกเบี้ยบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ ณ วันที่ฝากของยอดเงินฝากนั้น ตามจำนวนวันที่ฝากจริง และผู้ฝากเงินจะได้รับเงินต้นและดอกเบี้ยที่คำนวณได้ข้างต้นหลังหักภาษี หลังหักดอกเบี้ยรวมหักภาษีณที่จ่ายที่ได้รับไปแล้วก่อนหน้า ทั้งนี้ผู้ฝากเงินสามารถขอคืนเงินภาษีหักณที่จ่ายดังกล่าวได้จากกรมสรรพากร การปิดบัญชีต้องทำที่สาขาที่เปิดบัญชีเท่านั้น และเงื่อนไขอื่นๆเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดไว้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าสาขาที่ร่วมรายการมีอะไรบ้าง
1. สาขาถนนบางนาตราดนะครับเซ็นทรัลซิตี้ 2. สาขาเมกะบางนา เมกะบางนานะครับ 3. สาขาเซ็นทรัลพลาซ่ารามอินทรา 4. สาขาเดอะพรอมานาดนะครับเดอะพรอมานาด 5. สาขาเซ็นทรัลเฟสติวัลอีสต์วิลล์ 6. สาขาฟิวเจอร์พาร์ครังสิต 2 7 สาขาสำนักเพลินจิต 8 สาขาออลซีซั่นเพรส 9 สาขาสยามพารากอน 10 สาขาเพลินจิตทาวเวอร์ 11 สาขาเซ็นทรัลเวิลด์ 12 สาขาเอ็กชแนนทาวเวอร์ 13 สาขาถนนบรมราชชนนี ปิ่นเกล้า 14 สาขาไอคอนสยามสมาร์ท 15 สาขาวงเวียนใหญ่ 16 สาขาเซ็นทรัลพลาซ่าเวสเกตสมาร์ท 17 สาขาเดอะมอลล์งามวงวานสมาร์ท 18 สาขาเอ็มควอเทียร์ 19 สาขาทองหล่ออาคารวสุ 20 สาขาเจอเวนิวทองหล่อ 21 สาขาราชวงศ์ 22 สาขาคิวเฮาส์ลุมพินี 23 สำนักพระรามที่ 3 24 สาขามุกดาหาร 25 สาขาหนองคาย 26 สาขาเซ็นทรัลพลาซ่าขอนแก่น 27 สาขาหัวหิน 28 สาขาบลูพอร์ตหัวหินรีสอร์ทมอลล์ 29 สาขาหัวหินมาร์เก็ตวิลเลจ 30 สาขาเดอะมอลล์นครราชสีมา 31 สาขาเซ็นทรัลเฟสติวัลสมุย เฟสติวัลสมุยนะ 32 สาขาเชิงทะเลภูเก็ต 33 สาขาไซยวนราวัย 34 สาขา 5 แยกฉลองภูเก็ต 35 สาขาเซ็นทรัลเฟสติวัลภูเก็ต 36 สาขาป่าครอกภูเก็ต 37 สาขาป่าตอง 38 สาขาภูเก็ต 39 สาขาอ่าวนางกระบี่ 40 สาขาเซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่ 41 สาขาสี่แยกสนามบินเชียงใหม่ 42 สาขาเซ็นทรัลเฟสติวัลพัทยาบีช 43 สาขาพัทยา 44 สาขาถนนพัทยาใต้ 45 สาขาหาดจอมเทียน โค้งดงตาล 46 สาขาซอยเขาตาโล พัทยา 47 สาขาบิ๊กซีสัตหีบ 48 สาขาบิ๊กซีพัทยากลาง 49 สาขาตลาดนาเกลือซอย 11 50นะสาขาสุดท้ายสาขากรุงเทพ ต้นสนนั่นเองนะครับ นี่คือทั้งหมดของสาขาที่สามารถเปิดบัญชีได้กับบัญชีเงินฝากประจำพิเศษสกุลเงิน USD นะครับ